ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບກັບ Terry มื้อนี้เราจะพาไปเลาะหลิ้นเลาะเที่ยวและเลาะกินอาหารอยู่ที่นครหลวง Vientiane ซึ่งว่าบ่อนที่เราจะไปก็มีหลายบ่อน แล้วก็พากินอาหารหลายอย่าง นับตั้งแต่อาหารพื้นฐานข้าวปุ้นข้าวเปียก ไปจนฮอดอาหารอยู่ที่ร้านอาหารใหญ่ๆเนาะ คลิปนี้สิเป็นแนวใดเรามาติดตามชมไปนำกัน
ທົ່ງຄັນຄຳຍາມເຊົ້າ อันนี้ก็คือตลาดใหญ่แห่งหนึ่งใจกลางนครหลวง Vientiane ตลาดทุ่งคันคำแต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้พามาเลาะตลาดเด้อท่านผู้ชม จะพาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองในยามเช้าเนาะบรรยากาศยามเช้า โอ้แถวนี้ก็สร้างใหม่จิกๆเลยอาคารบ้านเรือนจะบ่ได้เข้าตลาดเนาะแต่ว่าจะพาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าตามถนนหนทางเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองนี่อาหารเช้าขายปิ้งขายหยังโอ้หมูปิ้งหมูปิ้งซาลาเปาบันกวน ตลาดก็คือเข้าไปข้างในหั้นแหละเส้นนี้ก็คือถนนอาเซียนตอนแลงอากาศร้อนเนาะแล้วก็รถหลายเช้าๆจั่งซี้นี่ก็คือบางละรถบ่หลายรถยังบ่หลายรถบางๆตึกแฝดสองหลังสร้างคู่กันเลยเจ้าของเป็นคนเวียดบ่เพิ่นใช้ภาษาเวียดเขตบ้านศรีสวาทศรีสวาทศรีดำดวนเนาะเมื่อวานนี่ก็ฝนตกหนักเลยนี่คราบน้ำท่วมด้วยนี่นะมันสู่เอาขี้เหงื่อแบบมากองรวมกันสินะ โอ้ที่นี่มีไฟแดงวะ บ้านศรีสวัสดิ์ คือว่าแถวนี้มีเฟอเจล่าแหละนี่ๆๆโอ้น้ำท่วมหลายว่านี่อยู่นี่ ที่เขาเจ้าลงข่าว เฟอเจล่า นี่ศูนย์ขายรถจีรี่ อ่ะ จะเปลี่ยนเส้นทางมาทางนี้ลองเบิ่ง เส้นทางในเมืองแท้ก็ดีอยู่ได้นี่ว่าบ่ดีกันเนาะนี่ โอ้ รถหลายแท้โอ้ยังอันนี้อพาร์ตเมนต์บ่ คอนโดมิเนียมส่งรู้คอนโดมิเนียม ออกมานี่มาประตูไส้เด้อ ประตูไซยามเช้า อืมมาหัดกาย ย่างอ้อมเดินนี่ก็ได้เหือแล้ว อยู่นี่ก็เจ้าบ่ใช้ประโยชน์เนาะเดินนี่ น่าจะให้รถจอด ประตูไซเปิดให้ขึ้นปกติเด้อ ใครอยาก ขึ้นไปหลินไปเที่ยวก็คือ ไปได้ ไฟแดงแล้ว คนก็มาหัดกาย อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะมาหัดกายได้นะ เขตประตูไซ เส้นนี้ ดำดีเนาะคนบ่ค่อยมาถ่ายให้เบิ่งได้นี่ เส้นหลังประตูไซ หลังหรือข้างวะข้าง เอิ้นว่าข้างซะเนาะ เขตบ้านโพนไซ สถานทูตอังกฤษวะเนี่ย สถานทูตอังกฤษอยู่นี่ ลาวจีโอที่ปรึกษา แถวนี้จะมีอพาร์ตเมนต์หลายๆเนาะ แม่นเบิดแหละแถวนี้อพาร์ตเมนต์ อาหารเช้าเนาะ อยู่ลาวเฮาก็ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกข้าวนี่ เขตบ้านโพนไซเนี่ย บรรยากาศตอนสวยอีกแล้วอยู่ที่บ้านหนองบอนนครหลวง Vientiane มื้อก่อนเราว่าจะไปกินข้าวปุ้นเราว่าจะไปกินข้าวปุ้นแต่ว่ามาติดอยู่ร้านอาหารตามสั่งอยู่นี่ข้าวราดแกงอยู่นี่ก็เลยว่ากินอยู่นี่มื้อนี้สิกายร้านนี้ไปก่อนสิไปกินข้าวปุ้นแท้มื้อนี้เอาไปเบิ่งนำกันเด้อข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำแกงข้าวปุ้นน้ำแจ่วโอ้แดดแห้งมื้อนี้กะบ่ธรรมดาบริษัทหยังนี่เจริญไส้กองพลังงานจำกัดเกี่ยวกับเขื่อนไฟฟ้าบ่นี่พายางเนาะบอนจอดรถเขาเจ้าเออเป็นอาคารใหญ่มุ้ยบ่อนจอดรถได้เช่าบ่อนจอดรถต่างหากอีกร้านอาหารหลายอยู่บ่แถวนี้บ่ค่อยได้มากินปานใดนี่มีบ่อนจอดรถอยู่ก็บ่ไปจอดนี่มาจอดใส่ทางฟุตบาทย่างมาเอาถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยเพราะว่าถ้าว่าขี่รถมาเนาะมันจะไวเบิ่งบ่ทันมันไล่ตาโอ้ลงไปห้อมนี่ก็มีนี่ร้านอาหารเฉพาะว่าเห็นเขาเจ้าลงไปกินหลายๆเฟอน้องบอนมื้อนั้นมากินอยู่ก็ใช้ได้เนาะโอเคโอเคอยู่ลงไปนี่เลยนี่เข้าห้อมนี่ก็ไปใกล้ๆนี่ก็ฮอดแล้วนี่พวกอยู่ห้องการนี่เขาเจ้าก็ย่างลงไปกินห้องการไฟฟ้าน้องบอนแต่ว่าบอนเฮาสิไปแม่นทางนี้เนาะโอ้สองพันยี่สิบห้ายังเหลืออยู่ว่ารถอันนี้ทางนี้ไปนาไซเนาะ โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือว่าบ่เห็นจักเทื่อวะเรือนหลังนี้ โอ้ไกลไปไกลมาหลายเทื่อบ่ได้เห็นเลยนี่หาก็เห็นมื้อนี้ ว่าแล้วเนาะ ต้องย่างจึงเห็น เรือนหลังแปลกๆนะหลังคาโอ้เขาเจ้าเฮ็ดหยังอะ บ่อนนั่งกินเบียร์บ่ ข้าวปุ้นเปิดอยู่บ่เนาะย่างมาเบิ่งก่อน ก็บ่ไกลปานใดประมาณ ห้าร้อยเมตร ตั้งแต่ บ่อนย่างมาทำอิฐ เด้แนมไปเห็นรถจอดเต็มอยู่หั่นน่ะ ไปกินไปกิน ตอนสวยหากินยากว่ะ บ่รู้ว่าสิกินหยังดี เลาะไปเรื่อยเนาะแต่ละบ่อน กินบ่อนเก่าหลายก็เบื่ออาหาร เป็นหลังนี้ก็บ่ธรรมดาอีกเด้ รถว่างละถามมาก่อน ร้านข้าวปุ้นอยู่ฟากนี่เนาะ ขึ้นกับหนองบอนคือเก่า โอ้หลังนี่บ่แม่นธรรมดา งามเด้เนี่ย เป็นทรงผสมผสาน เออดินเราบ่ได้หลายเด้ประมาณ แปดเมตรหนึ่งบ่ แปดเมตรบ่เกินสิบเมตรนะ แต่ว่าเฮ็ดเรือนได้แบบงามๆเลยนี่ ใกล้ๆกับตลาด ของกินสุกธาตุหลวงหั่นล่ะ โอ้รถคือหลายแท้มื้อนี้ เนี่ยเข้าไปข้างวัดหั้นก็แม่น ตลาดของกินสุก โอ้เปิดอยู่ได้นี่เด้ๆมีบ่อนนั่งอยู่ว่างอยู่นี่ โอ้แจ้งคักเลย สั่งก่อนสั่งก่อน บ่เลือกดอก เลือกให้ได้เด้อ เลือกให้เลยเด้อ เออกินนี่ถ้วยหนึ่ง โอ้มีทีมงานอยู่ใน กินแล้ววะมาเบิ่งดู กินแล้ววะ โอ้เป็นตาแซ่บกำลังสั่งกำลังสั่ง ผู้เดียว ย่างมา ขี่รถมาวะ ย่างมา ใกล้ๆโอ้คักคักคักงานนี่ อากาศร้อนหลาย โอ้เขตเขตหนองบอนนี่ก็แม่นร้านนี้แหล้วนี่ ข้าวปุ้น น้ำแจ่วแซ่บนี่ นี่ อันนี้ให้เขาเจ้าเลือกตอนให้ บ่เรื่องบ่บ่หลายเรื่องนะ เอาหยังก็ได้ ปรุงหน่อยหนึ่ง ใส่บักนาว มี กะหล่ำเนาะ กุยปีถั่วงอก จับเลย กินเอง
นั่นมันงานรวมเลย
ถ้วยถ้วยประมาณห้าสิบพันบ่เนี่ย ถ้วยหนึ่งห้าสิบพัน ประมาณห้าสิบพันราคา ก็พอดีอิ่ม บ่อิ่มก็สั่งสองถ้วย <laughs> อ่ะกินก่อนบัดนี้บ่ถ่ายกินแล้ว มันเป็นห้องแอร์คือสิคักอยู่เนาะ ติดแอร์
เออห้องเป็นห้องแอร์กินอยู่ไป เปียกปูจะไปกิน ซุมหนึ่งบ่มัก บ่มัก มันธรรมดาก็เปียกอยู่ เปียกปลา เปียกไก่เปียกกรอบ
โอ้โหท้องฟ้าเป็นสีฟ้าคักเลยในกล่อง ตอนนี้สถาบันการเงินเนาะนี่เนาะนึกว่าอีหยัง ห้อมวัดวะนี่ เด้อ กะเพราหวะ
ครับกะเพราอ่ะบ่แม่นพี่บ่แม่น
ฮะ <laughs> บ่แม่น
มันงามนี่ว่ะอืม
โอ้พาเขาหอมวัดเด้อนี่ แบบบ่เคยมาจักเทื่อเด้อนี่
อัน
มีแต่ไกลไปไกลมาแถวนี้ วัดหนองบอนที่นี่
ที่เจ้าของเขาเข้าประถมอยู่นี่แหละสมัยแปดสิบปลายนี่แหละ
โอ้เขามาวัดแล้วเย็นเว้ย เออมานี่ก็คักได้เนาะ มันห่ม โอ้มื้อหน้ามากินอยู่วัดนี่ที่เฮา
บ่เพิ่นมีงานโอ้มื้อนี้เพิ่น มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยัง
เออ
เฮ็ดงาน
มากินอยู่วัดนี่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดงาน
มีงานที่นี่
มีงาน โอ้เฮ็ดของเพิ่นเฮ็ดของ
อืม นี่หอกอง มีโรงเรียนพร้อมในวัดนี่นะ
อันแรกก็ยังโรงเรียนเจ้าของเข้าแต่น้อยก็ตัวนี้
อันนี้เหรอ
เออ
ฮอดประถมมันบ่
เออปหนึ่งฮอดปห้าตะกี้นะปห้ามันของชุดพุ่นปหนึ่งมันเริ่มตัวนี้ไป
นักเรียนสามัญกับ ยากูยาจัวเขานำกันวะ
แม่นอยู่วัดนี่เด้มีมีจั่ว
เออคักคัก
เมื่อกี้มันบ่เป็นหนังมันเป็นหีแต่เป็นดินก็ตรงนี้ สมัยเป็น สมัยของ
โอ้อากาศท้องฟ้าแจ่มใสดีคนนี้ คักเลยเนาะ อ่ะสิเข้ามินิมาร์ทวะนี่ ย่างก่อนเด้อบ่เข้าดอก บ่มีแนวซื้อ ร้านขายน้ำ อ้าย่างมาไฟแดงหนองบอนอีกละ เบิ่งท้องฟ้าแจ่มใสดีมื้อนี้ มื้อนั้นเข้าไปใกล้ๆนะเนาะถ่ายบ่เห็น <laughs> ร้าน กาแฟ อาคารหลังนี้เก่าขนาดเลยนี่ คิดว่าน่าจะแต่สมัยก่อนๆแล้ว โจมา อ่ะมื้อนั้นเบิ่งไกลเนาะบ่เห็นมื้อนี้เบิ่งไกล แดดร้อน ร้านนี้แซ่บเด้อเขาเจ้าว่า <laughs> ร้านนี้แซ่บ บักใหม่ ซื้อหมักแตง กะแล่มก็มีเนาะเมื่อกี้เห็นร้านขายกะแล่ม แต่บ่ได้กินกินแต่บักแตงนั่นแหละ โอ้คักๆอากาศแบบนี้เนาะไปหลิ้น เมืองเฟืองวังเวียงเนี่ยคักหลาย มันแจ่มใสดีนะ อากาศแจ่มใสดี เห็น ภูผาป่าไม้แบบชัดเจนเลยเนาะ ลงลอยน้ำก็คักอากาศแบบนี้ ลงลอยอยู่บูรโกนเนาะอากาศร้อนๆลงลอยหลิ้นมันจั่งแบบ คักนะ ถ้าว่าอากาศหนาวลอยบ่ได้นะ เอามีรถ แขกอยู่วะนี่ แขกต่างประเทศวะ โอ้มาหลายคันเลยสี่ห้าคัน หกคัน จัดเต็มขบวน อืม มีตำรวจอันนั้นอีก ต่างประเทศว่าเนาะแขกต่างประเทศว่ามานะ โอ้ยมีเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์แล้วนี่ หาหมูได้จะเผากินได้ <laughs> เห็นมาเลยสิกินแล้วบ่ได้
นั่งใกล้ตุ้มั่วนี่เสียง
หาหมูเลยนะ
ลืมหมดแล้วเลย
มีพิซซ่าพอมาอยู่นี่
เมื่อกี้ลีลาดีนะ
ขอเบิ่งพิซซ่า
อ่าลีลาดีใช่ไหมเดี๋ยวเรา
ไฮไนเก้น
อ่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้แล้วก่อนนะ
อ่า
ลองไฮไนเก้นตะกี้กินแต่เบียร์ลาว
ซื้อตัวซื้อตัวบอกเดี๋ยวนี้มาเฮาให้หกสิบ
เซ่เอาเบียร์ยังนี่เซ่เซ่เอาเบียร์ยัง
เออเบียร์ลาว
เบียร์ลาววะ
โอเคค่าตัว
ข่อยเอาไฮไนเก้น โอ้มีอั่นคาราโอเกะพร้อมรูปนะ อย่ามือบังเด้อเห็นบ่ บ่ถ่ายอืม
วิดีโอนี่นี่
เออวิดีโอแหละ
วิดีโอ
อืม โอ้กินขึ้นหลายแท้
อ๋อ So the uh, can he join?
อันเหรอหนึ่งอันบ่
มีพิซซาพร้อม ลองชิมพิซซา พิซซาใส่ผักนัดครับ